สำหรับหลายคนที่ใช้งาน iPhone นะครับแล้วก็ใช้งานแอปโน้ตนะครับ ในส่วนของการใช้งานในส่วนของ list ตัวนี้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆเขียนพิมพ์ ข้อความนะครับ เพื่อเลือกรายการแล้วก็ต้องการแยกหัวข้อหลักหัวข้อย่อย เพื่อนๆสามารถทำได้อย่างง่ายดายนะครับ อย่างเช่นมี list รายการอยู่ 5 ตัวนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ามีตัวที่ 5 นะครับ ที่มีการแท็บไปหรือว่าย่อหน้าไป 1 ครั้งนะครับ วิธีการง่ายๆนะครับ เพื่อนๆอาจจะไม่เคยใช้งานนะครับ ก็ลองดูนะครับ เราใช้วิธีการปัด จากซ้ายไปขวานะครับ แค่นี้นะครับ ปัดกลับหรือว่าปัดถอยหลังก็ได้นะครับ บางครั้งเราต้องการหัวข้อย่อย 4 หัวข้อย่อยในหัวข้อหลัก หรือว่าจะย่อยไปอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ เพื่อที่จะง่ายในส่วนของการ เรียงรายการ list และก็ลำดับความสำคัญของข้อความนะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์สำหรับการใช้งานนะครับ สำหรับใครที่ใช้แอปโน้ตหรือว่าการจดบันทึกบ่อยนะครับ ก็ลองดูนะครับ มีประโยชน์มากนะครับ ในส่วนของการใช้งานเราไม่จำเป็นต้องไป พิมพ์ใหม่พิมพ์ให้ยุ่งยากนะครับ เราก็สามารถจะ ปัด ไปยัง list รายการ หัวข้อย่อยต่างๆของหัวข้อหลักก็ได้นะครับ สะดวกดีนะครับ สำหรับในคลิปต่อไปก็จะมาแนะนำส่วนของการใช้งาน แอปโน้ตที่น่าสนใจอีกหลากหลายฟังก์ชันนะครับ ที่จะ ช่วยให้เราสะดวกในการใช้งานแอปโน้ตนะครับ สำหรับใครสนใจหรือว่าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง แจ้งเตือนหรือว่ากดไลค์คลิปวิดีโอของเรานะครับ